สวัสดีชาว Digimon Masters ออนไลน์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็หินเสริมคุณลักษณะสำหรับเทมเมอร์เลเวล 41 ขึ้นไปนะครับ ว่า จะต้องใส่ยังไงแนะนำแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูกันทีละอย่างกันเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูเรื่องเสื้อผ้ากันก่อนนะครับ ก็เสื้อผ้าธรรมดานะครับ สามารถซื้อเสื้อกับกางเกงนะครับ ได้ที่ NPC คุณแม่ของโซระนะครับ สำหรับรองเท้านะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ที่หุบเขาแห่งสายลมนะครับ ก็เดินมาที่หมู่บ้านฝั่งตะวันตก แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอ map นี้นะฮะ สำหรับถุงมือนะครับ ก็มาที่ map ดิจิมอนฟาร์มนะครับ ก็มาที่หมู่บ้านตะวันตกนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆเลยครับ จนมาถึงดิจิมอนฟาร์มนะครับ ก็จะเห็น costume แบบถุงมือนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆ แบบเป็นผ้าพันแผลอะไรประมาณนี้เหมือนอารมณ์แบบนักมวยเขาใช้กันอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับอีกอันนึงนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือแว่นตานั่นเองนะครับ ในส่วนของแว่นตาเนี่ยต้องไป drop เอาเท่านั้นนะครับ ไม่มีขายนะครับ ก็สามารถไป drop ได้ที่ หมู่บ้านตะวันตกนะครับ ไปตีโทเกมอนหรือไปตีวูดมอนนะครับ หรือไม่ก็ไปตี รอสซามอนครับที่ดิจิมอนฟาร์มนะครับ ก็มาสแกนไข่ ขอบฟ้าขอบเขียวกันนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับนะครับแว่นตานะครับ ต่อมานะครับเป็นการแนะนำเสื้อผ้าสำหรับคนที่เติมเงินนะครับสำหรับคนที่เติมเงินซื้อจากไอเทมมอลเนี่ยจะได้รับ สิ่งที่ดีกว่านะครับ นั่นก็คือการที่ หินเสริมคุณลักษณะจะบวกพลังมากกว่าแบบธรรมดานั่นเองครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยมี 2 แบบนะครับยกตัวอย่างเสื้อลายทหารเนี่ยครับมีทั้งแบบที่เป็นแบบถาวรนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นแบบนับเวลา ต่างกันยังไงนะครับ แบบถาวรเนี่ย คือมันจะบวกหินเสริมนะครับ เหมือนกับ เสื้อธรรมดาก็คือที่ 55% นะครับ แล้วก็จะไม่มีบวก EP พิเศษให้ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแบบเป็นวันนะครับ ก็จะมีบวก EP พิเศษให้ด้วย 50% แล้วก็หินเสริมเนี่ย ใส่ไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงคุณลักษณะที่ 100% ให้นะครับ ก็คือจะไม่มีการหักออกไปนั่นเอง แต่ว่า พวกเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสในการเลือกที่แบบว่าจะเอาลายไหนสีไหนนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นแบบ นี่ครับ กล่องสุ่ม 30 วันนะครับ ราคาจะถูกกว่า นะครับ แล้วก็ทุกชิ้นส่วนเลยมีกล่องสุ่มแบบ 30 วันให้นะครับ กางเกงก็มีนะครับ ถุงมือก็มีแบบ 30 วันให้นะครับ รองเท้าก็มีแบบ 30 วันให้นะครับ ก็สุ่มได้นะครับ แฟชั่นก็เป็นหูฟังก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่านะครับ แบบ 30 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้เป็นซื้อแบบแพ็กเกจเลยนะครับ แพ็กเกจมาที่หน้า 2 นะครับ หน้า 2 ก็มี Avatar Box All Package นะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับ 5 ชิ้นส่วน 30 วันราคาจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ และก็อีกอันนึงนะครับที่ไม่สามารถซื้อได้จากในกล่องสุ่มอะไรในเซตนี้นะครับ ก็ ให้มาที่อวตารครับ มาที่ Head นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหมวกโซมอนให้นะครับ ก็คือหมวกเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในกล่องสุ่มเลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้เฉพาะแบบ 30 วันเท่านั้นไม่มีแบบถาวรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใส่หมวกนะครับ กับใส่หูฟังพร้อมกันก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละช่องกันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะใส่เสื้อผ้าแบบ item mall ครับแต่ว่าไม่อยากเติมเงินก็มีทางเลือกให้นะครับ มาซื้อเสื้อผ้าได้ที่คุณแม่โซระนะครับ ก็มี หลากหลายแบบให้เลือกนะครับ มีทั้งหูฟังเสื้อนะครับ กางเกง ถุงมือนะครับ รองเท้าก็มีให้เลือกนะครับ ก็เลือกเอาตามที่เราสนใจเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดู HP Attribute กันก่อนนะครับ ก็มาที่อันนี้ครับ HP Attribute Rank D นะครับสำหรับ Tamer Level 41 นะครับ ก็สุ่ม HP ตั้งแต่ 136 ถึง 176 อันนี้ผมแนะนำให้สุ่มได้สักประมาณ 170 ขึ้นไปนะครับ ผมจะลองสแกนสัก 10 อันดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับ เอาละครับ มาเริ่มสแกนกันที่ NPC Dolphin นะครับ เริ่มอันแรกนะครับ โอเคครับ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วครับ ก็มาดูกันนะครับ ได้ 166 140 นะครับ 137 142 136 172 นะครับ 160 172 168 แล้วก็ 155 เท่ากับว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่ กำหนดเป้าหมายที่ 170 นะครับ ขึ้นไปก็ได้มา 2 ชิ้นก็โอเคครับ เอาละครับ ก็ใส่เสื้อกันเลย ผมอยากได้สัก 80 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะครับ 80 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ เอาสัก 84 ขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ เอาละครับสแกนเสร็จแล้วครับ มาดูค่าพลังกันนะครับ ที่สุ่มได้นะครับ โอ้ได้ 86 นะครับ 80 ครับก็ใช้ MS Attribute นะครับ Rank A นะครับ มีแค่ Rank A เท่านั้นก็ สุ่มแค่ 1-2%นะครับ ก็เอาให้ได้ 2%นะครับ โอกาสไม่ยากเลย 2%นะครับ ก็ ลองใช้ไปก่อนนะครับ 2% เอาละครับ ก็ได้แนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่าพลังของหินเสริมคุณลักษณะที่จะใส่กับเสื้อผ้านะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเสื้อผ้าระดับแบบธรรมดาเลยนะครับ ก็บวกพลังเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย ก็สามารถเอาไปใช้ ตู้จริงได้นะครับ ในการที่จะเก็บเลเวลหรือทำอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายิ่งมีเสื้อผ้าที่เป็นแบบ item mall เนี่ย ก็จะยิ่งบวกได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็คืออันนี้เป็นแค่เสื้อผ้าพื้นฐานที่แบบ ใส่ได้นะครับ แล้วก็ค่าพลังตรงนี้จะส่งเสริมไปถึงดิจิมอนด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามครับ สามารถกดปุ่มติดตามกดปุ่ม subscribe ไว้ได้ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ